เนื้อตัวยังชกต่อได้อีกหลายไฟต์เลยแบบนี้
เกือบก่อนเกือบช้างดาว
วิ่งหาเป้าไม่เจอครับ
อืมน้องมันน้องมันเร็วเนาะ
ใช่ครับ
แต่เราก็ไม่หมดอ่ะเราก็เดินต่อได้เรื่อยๆนะ
ครับ มันไม่ได้จังหวะด้วยครับ
จังหวะจะเข้าจะเข้าก็ติดบล็อกไปเนาะเป็นไงร่างกายไฟต์นี้น้อง
ใช่ ก็เริ่มดีขึ้นแล้วครับ
มันซ้อมเยอะไปมั้ยฮะมันซ้อมเยอะไปป่ะ
<laughs> ซ้อมเยอะไปเหรอ
เออแม่งคิดช้าทำช้าคิดอะไรก็ไม่จะทำอะไรก็ไม่ทำ
พอใจผลงานไหมน้องวันนี้ พอใจผลงานตัวเองไหม
ไม่พอใจครับผม
ตรงไหนที่ยังรู้สึกว่าเอ้ยมันต้องมันมันยังไม่ดีอะครับวันนี้
ไปเน้นต่อยมากเกินไปครับ
อืมทำให้ลืมอาวุธอื่น
ใช่ครับ
อืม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 
แล้วก็
เอาเลยครับ
ต่อยเอียง
ถือว่าเรี่ยวแรงยังดีนะ
ต่อยต่อยเนี่ย
แต่ต่อยไม่โดนใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าแต่ยังต่อยได้สบายๆแต่ทำเป้าไม่เจอใ
ต่อย
ใช่ครับ
ช่ไหมครับ
จะทำอะไรก็ไม่ทำเองง่ายก็อย่างง่ายก็หมัดอยู่นะ
อ่าเห็นในคู่ใจครับคุณตีครับโอ้แม่คิดช้าทำ
ต้องไม่
คิดว่าถ้าคิดว่าถ้าน้องวันนี้เขาไม่หนีแบบนี้เขามายืนแลกกับเรานี่เป็นไงเกม
ช้านะครับ
ก็น่าจะมีสิทธิ์มากครับ
น่าจะได้ลุ้นมากกว่านี้เนาะ
ครับผมก็น้องต่อยเอาชนะครับ
อืมอืมอืมเขาจุกจิกอะเนาะ
ไม่ได้ต่อยเอามันครับผม ใช่ครับอาวุธเยอะครับ
แล้วเราเราเราเป็นตัวไล่ด้วยอะนะ
จุกจิก ใช่ครับ แต่น้องเร็วด้วยครับ
อืมอืมอืม
ช้าคิดช้าทำช้าอหยังก็บ่ออกคิดอหยังไปงานก็มัดอยู่หันหัวเขาอย่างเฮ็ดอหยังนี่
ตอนนี้ตอนตอนนี้ในใจนี่มีคิดคู่ชกไว้ให้ตัวเองไหมครับ
ตอนนี้ยังไม่มีครับผม
ก็แล้วแต่แล้วแต่โปรโมเตอร์เลย
แล้วแต่แล้วแต่เสียแล้วแล้วแต่เสียมั้ง
แล้วแต่เสีย
น้ำหนัก น้ำหนักพิกัดนี้โอเคไหม
ก็
เอาเอาร้อยยี่สิบสาม
ร้อย ร้อยยี่สิบสามร้อยยี่สิบสองนี่ครับ ประมาณนี้ครับ
อืม
เอาลุกขึ้นเลยครับครับ
สักร้อยยี่สิบสองร้อยยี่สิบสามนะน้องเนาะ
ครับผม
อ่ะมีอะไรจะพูดกับแฟนมวยให้กำลังใจเราเพียบเลยวันนี้
ก็วันนี้ฝากขอโทษด้วยครับ ที่ทำให้ผิดหวังครับผม ขอโทษจริงครับผม
เป็นกำลังใจให้ครับแจ็คครับ
สู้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 เอาไหมเอาไหมเอาไหมครับ
ด้วยวัยขนาดนี้ฟอร์มแบบนี้ก็ต้องปรบมือดังๆแล้วครับแม่สู้ต่อไปครับเนี่ยครับกำลังใจเพียบเลยครับแม่เชื่อว่า
ไม่ได้โดนหรอกมันโดน
เออไม่
เจ้าตัวเนี่ย
เตะเตะลูกเตะ
โดนเตะครับผม
พอ
อ๋อโดนโดน
โดนเล็บโดนเล็บ
ลูกเตะลูกเตะ
โดนเตะโดนเล็บเหรอ
ใช่ครับ
โอ้นี่ฮะโดนโดนเล็บดีแล้วไม่ไม่โดนเข้าตา.